เฉลิมพระชน ภูวเนศ ป้องประไทย เฉลิมพระเกียรติ ขจรไกล ทุกแหล่งล่า เฉลงถ้อยร้อยสุพจน์รจนา แซ่ซ้องมาสรรเสริญเจริญมงคล พระเมตตาคุ้มเกล้า ชนชาวไทย พระบารมีปกเกตไกลทั่วทุกหน ปวงข้าบาทภักดีด้วยกมล ประชาชนน้อมเกล้าถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย